สวัสดีครับ ชื่ออิสวัตดุลยเวสสุขครับ ชื่อเล่นพี่อิงครับ ปัจจุบันพี่ทำงานอยู่ตำแหน่ง Warehouse Manager ครับผม แล้วก็เป็น Support Marketing ครับ ของบริษัทเลสเตอร์เอเชียจำกัด ซึ่งบริษัทเลสเตอร์เอเชียจำกัดเนี่ยจะเป็นบริษัทที่ทำระบบ supply chain ทั้งระบบ ตั้งแต่ผลิตนำเข้าจนถึงส่งให้ถึงมือลูกค้า ซึ่งอันเนี้ยพี่ถือว่าโชคดีมากที่เรียนจบมาแล้วสามารถได้ทำงานตรงสาย งานปัจจุบันของพี่อ่ะพี่จะอยู่ตำแหน่งก็คือ Warehouse Manager จะควบคุมดูแลความเรียบร้อยทางคลังสินค้าของบริษัทอย่างเงี้ยก็คือตั้งแต่รับเข้าส่งออกเอ่อ forecast สินค้า การวางสินค้า storage charge อื่นๆ ทั้งการคำนวณการรับเข้าส่งออกด้วยเพื่อที่ให้การวางสินค้าในคลังเนี่ย พอดีกับการที่เราจะขายออก เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราขายสินค้าไอ้เราสต็อกสินค้าไม่เพียงพออย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สินค้า shortage หรือว่าถ้าเราสามถ้าเราสต็อกสินค้ามากเกินไป มันจะทำให้ overstock ตอนเรียนพี่เป็นคนที่เรียนเล่นๆ ถามว่าเก่งภาษาไหมไม่เก่ง แต่พี่จะไปได้ด้านคำนวณกับวิชาการมากกว่า ซึ่งตอนนั้นนะอาจารย์ที่พี่ โอเค หรือบอกว่าเรียนแล้วสนุกสนานก็จะเป็นอาจารย์ปี ซึ่งปัจจุบันน่ะดำรงตำแหน่งคณบดี ซึ่งตอนนั้นน่ะถ้าถามว่าแกสอนสนุกไหมแกสอนสนุกแล้วก็มีความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียน ซึ่ง Excel ปัจจุบันที่พี่สามารถทำรายงานทำ Pivot นำเสนออะไรพวกเนี้ยก็ได้แกสอนมาหมดเลย ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ จริงๆ ถ้า ถ้าตรงสายที่พี่ชอบนะพี่จริงๆก็เป็นคนดูทั้ง loop บริษัทจริงๆแหละ ทั้งขนส่งพี่ก็เคยดูอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าปัจจุบันอยู่คลังใช่ไหมแต่ถ้าชอบเลยก็จะเป็น develop พัฒนาอะไรพวกเนี้ยซึ่งอันเนี้ยเราสามารถมันมันเปิดกว้างอ่ะคือมันเป็นความคิดที่ไม่ถูกไม่ผิดคำว่าโลจิสติกอะต้องบอกก่อนว่า เอ่อคนสิบคนอะ อาจจะวางแผนไม่เหมือนกันก็ได้สิบคน ซึ่งตรงเนี้ย มันมันขึ้นอยู่กับว่า ใครจะวางแผนไปในด้านไหน พี่ยกตัวอย่างให้ฟังเช่นขนส่งอย่างเงี้ยขนส่งอ่ะ มันจะมีทั้ง วิ่งซ้ายไปขวาวิ่งขวาไปซ้ายวิ่งแบบ milk run วิ่งแบบ multimodal transport จริง ๆ แล้วคุณจะทำยังไงก็ได้ มันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกแค่อย่ากลัวการตัดสินใจ ถ้าให้ถ้าให้มุมมองผมนะ ผมจะให้สองเรื่อง เรื่องแรกอะคือเรื่องภาษา อันนี้สำคัญ คือภาษาอะก็อย่างที่พี่บอกคือพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เก่งภาษา พี่ก็จะไต่ไปได้ไกลกว่านี้ไหม ถ้าพี่ได้ภาษาพี่จะไปได้ไกลกว่านี้ กับเรื่องที่สองเลยที่พี่ต้องการบอกว่าพัฒนาตัวเองมากขึ้นอีกก็คือการเรียน Excel คำนวณใช้โปรแกรมอื่นๆ ซึ่ง Excel ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าจะทำงานสายไหนก็แล้วแต่ในโลจิสติกเนี่ย ถ้าคุณทำ Excel เป็นอะคุณกินกินขาดไปเกินครึ่งละ ยกตัวอย่างเช่น Pivot อย่างเงี้ย ถ้าคุณได้ Pivot ใน Excel คุณนำเสนอได้ ถ้าคุณได้ sum ปุ๊บ คุณไม่ต้องไปนั่งกดเครื่องคิดเลขในการบวก มันก็จะมีหลาย ๆ สูตรที่อยู่ใน Excel แล้วเราไม่สามารถนำมาใช้ได้เต็มประสิทธิภาพ VLOOKUP Sum if round down round up ซึ่งตรงเนี้ยถ้ากลับไปเรียนได้อยากกลับไปเรียนเพื่อนำมา develop ในการทำงานมากขึ้น จริง ๆ ผมเป็นคนเรียนทั้งปอตรีทั้งปอโทโลจิสติกเลยปอตรีอ่ะตอนไปศึกษาดูงานจะเป็นของอิชิตัน ซึ่งตอนนั้นน่ะได้ความรู้ประสบการณ์มากขึ้น เพราะว่าตอนเรียนปอตรีอ่ะจะเป็นคนที่อยู่กับเนื้อหาในหนังสือ ซึ่งเราจะมองไม่เห็นภาพคลังสินค้า แต่พอตอนที่ไปที่อิชิตันอ่ะเราได้เห็นเราได้เห็นคลังสินค้าของจริงทำให้ตอนที่เรากลับมาเรียนอ่ะเราจะมองเห็นภาพคลังสินค้ามากขึ้น เพราะจริงๆคลังสินค้ามันมีหลายรูปแบบ อะไรประมาณเนี้ยเราจะทำความเข้าใจมันง่ายขึ้น ส่วนตอนเรียนปอโท ไปศึกษาดูงานที่คลังสินค้าของเอ่อการบินไทย ซึ่งจะเป็น process ที่ใหญ่กว่า เพราะว่าอันนั้นน่ะมันจะเป็นนำคลังสินค้าของนำเข้าส่งออก ก็มีทั้งวิธีการเก็บรักษาสินค้าแต่ละประเภท ทั้งสิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต และสิ่งที่เคยมีชีวิต ตอนนั้นอยากได้ความรู้เพิ่ม เพราะว่าคำว่าโลจิสติกอะถ้าถามว่าอาถ้าถามน้องๆที่เรียนปัจจุบันหรือทุกคนอะคำว่าโลจิสติกทุกคนก็คงมองภาพแค่ขนส่ง ซึ่งขนส่งเนี่ยมันมีแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในคำว่าโลจิสติก ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าใจจุดนี้ปุ๊บแล้วก็อยากเหมือนกับว่าศึกษาเพิ่มเติมว่าโลจิสติกอะมันลึกลงไปอีกอะมันคืออะไรบ้าง พอเรียนปอโทแล้วเราก็จะมีความรู้มากขึ้นว่าจริงๆโลจิสติกอะแม่งก็เป็นทั้งรูปบริษัทอะไร การตลาดก็เป็นหนึ่งในโลจิสติก warehouse ก็เป็นหนึ่งในโลจิสติก transport เป็นหนึ่งในโลจิสติก คือมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการทำงาน cross กันเพื่อลดต้นทุนขนส่ง ค่าสินค้าค่าอื่นๆ เพื่อให้บริษัทได้กำไรเพิ่ม ตอนฝึกสหกิจพี่ได้มีโอกาสร่วมงานกับ ซี พี ซี พี เอฟ เป็นเครือเจริญโภคภัณฑ์อาหาร ซึ่งตอนนั้นน่ะได้อยู่แผนก Business Develop กับ Planning พี่อะมีความโชคดีตรงที่พี่ได้ฝึกงานมากกว่าหนึ่งแผนก ถ้าถามว่าตอนนั้นเป็นคนยังไงก็เป็นคนตรงๆ เป็นคนดื้อ แต่ได้รับขณะตอนฝึกงานนะยังได้รับความไว้ใจในการดูแลโปรเจกต์ใหญ่อะไรประมาณนี้ครับ ตอนนั้นพี่ได้รับโปรเจกต์จะเป็น เอ่อขนมปังของเชสเตอร์กิลคือตอนนั้น ซี พี จะยกเลิกของฟาร์มเฮาส์เพื่อมาใช้ของ ซี พี เอง ก็โรงงานอยู่ที่บางน้ำเปรี้ยว ก็ได้ดูแลโปรเจกต์ตัวนั้นมา ซึ่งอันเนี้ยถ้าฝากถึงน้องๆอะครับเรื่องสหกิจอะ เอ่อลองศึกษาหรือลองคุยกับทาง ผู้ประกอบการดูว่าสามารถทำได้มากกว่าหนึ่งแผนกไหม เพราะอันเนี้ยคือถ้าเราอยู่แผนกเดียวอะเราจะไม่เห็น flow งาน ซึ่งถ้าเราทำงานทุกแผนกอะ การมอง flow งานให้ออกอะ เป็นปัจจัยสำคัญในการทำงาน สี่เดือนครับ จริงๆอะถ้าเป็นไปได้อะ มากกว่าสี่เดือนก็ดี เพราะว่าจริงๆสี่เดือนเนี่ยมันน้อยไป สำหรับผมนะ มันน้อยไปนิดนึง ตอนเข้างานครั้งแรกอะผมก็อยู่ที่เนี่ยแหละเลสเตอร์เอเชียแต่ว่าตอนนั้นผมมาดู transport คือที่เลือกเข้าที่เนี่ยที่ไม่ได้เลือกเข้า ซี พี อ่ะเพราะว่า ซี พี อ่ะ คนเยอะ แล้วเหมือนกับว่าเราไม่ต้อง develop อะไรแล้ว แต่ตอนที่เข้ามาเลสเตอร์แรกๆอ่ะเหมือนกับเป็นบริษัทที่ ยังเป็นออฟไลน์อยู่ พอทำเป็นออนไลน์ปุ๊บ ทำระบบออนไลน์ปุ๊บมันก็เลยเหมือนกับว่ามันมีเรื่องให้ develop เยอะ ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วพัฒนาพวกนี้ ก็พอทีมขนส่งเสร็จปุ๊บผมก็ แนะนำคนอื่นเข้ามาทำรับช่วงต่อ แล้วผมก็จะไปพัฒนาตัวอื่นๆอื่นๆอื่นๆจนปัจจุบันมาจบอยู่ที่ Warehouse Manager ครับ จริงๆ ถ้าผมอยากเรียนอยากเรียนเพิ่มสองตัว แต่ถ้าความสำคัญในตอนเรียนจริงๆอ่ะ ผมว่าสำคัญทุกตัว ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาตัวนั้นมา develop ยังไง ตัวอย่างเช่น ตอนนี้เป็น Manager Warehouse แต่ว่าต้องรู้วิธีการขนส่งไหม รูปแบบการขนส่งไหมต้องรู้ เพราะว่าสุดท้ายการขนส่งอ่ะมันก็เป็นการเคลื่อนย้ายสินค้าในคลังอะแหละ ถ้าคุณไม่รู้วิธีการขนส่งที่ประหยัดที่สุด คุณก็จะทำงานในคลังสินค้าให้ประหยัดที่สุดไม่ได้ หรือถ้าคุณไม่รู้หลักการตลาด หรือราคาต้นทุนสินค้า คุณก็จะไปจัดโปรเพื่อเคลียร์สินค้าในคลังไม่ได้ คือตรงเนี้ยผมมองว่าการ planning การวางแผนการอื่นๆอันเนี้ย มันสำคัญหมดแหละ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะนำมันมา develop ยังไง ถ้า develop ได้ชีวิตการทำงานคุณง่ายขึ้นแน่นอน ตอนเข้ามาครั้งแรกโลจิสติกสองปีแรกผมเรียนที่วิทยาลัย นวัตกรรม แล้วก็ปีสามย้ายไปที่ ศาลายา ก็แยกตัวออกมาเป็นโลจิสติกโดยเฉพาะเลย กลับไปตอนช่วงเรียนป.โท ซึ่งมีการพัฒนาขึ้นเยอะ เยอะจริงๆ เยอะกว่าตอนผมเรียน เพราะว่าตอนผมเรียนคือรุ่นแรกก็คือยังเป็นทาง ลูกรังอยู่เลยอะ ซึ่งตอนนี้ทางมหาลัยเขาก็มีทั้งปรับหลักสูตร เน้นหลักสูตรเพิ่มเติมเพื่อที่เหมือนกับว่าทำให้นักศึกษามีปัจจัยในการแข่งขันกับที่อื่นได้มากขึ้น การ ที่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นพวกการอบรม เหมือนกับว่าใบอบรมพวกสินค้าอันตราย ใบอบรมเรื่องการใช้ Excel อะไรพวกเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยจำเป็นจำเป็นมากๆ เพราะว่าบางที่คุณจบมาแล้วคุณต้องไปสอบเองต่างหากเพื่อที่จะเอาใบเนี้ยไปทำงาน แต่ว่าที่เนี้ยเขาจะมีอบรมให้เลยนะตั้งแต่ตอนเรียน ซึ่งออกมาคุณสามารถแข่งขันกับชาวบ้านได้เลยแต่สมัยก่อนนะตอนนี้ยังเรียนอยู่อะ ก็ มหาลัยยังเป็นมหาลัยเปล่าๆอยู่แหละ เพราะว่าเพิ่งเริ่มก่อตั้งวิทยาเขตศาลายา ซึ่งปัจจุบันนะเท่าที่เข้าไปดูล่าสุดอะมีทั้งห้องปฏิบัติการคลังสินค้า มีทั้งเป็นเจ้าหน้าที่ไอ้เป็นสถานที่จัดสอบด้วย ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นได้มาตรฐาน เป็นมาตรฐานที่สามารถแข่งขันกับมหาลัยอื่นๆ หรือโลจิสติกส์สายงานอื่นได้ ถามว่าทำไมถึงเลือกเรียนเลือกเรียนโลจิสติก อืมคำเนี้ยสมัยก่อนอะยังไม่มีหรอก หรืออาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมาก แต่พอดีว่าได้รู้มาจากเหมือนกับว่าเพื่อนบ้างอะไรบ้าง ว่าโลจิสติกเนี่ยมันก็คือการขนส่ง การเดินทาง การเคลื่อนย้ายเมื่อก่อนก็รู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่มองว่ามันเป็นจุดที่แบบท้าทายข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือ การขนส่งอะเรามองว่ายังไงโลกเราก็ต้องมีการขนส่งแหละ ก็เลยลองเลือกเรียนดู ซึ่งพอเรียนแล้วอะพอเราเราได้ศึกษาจริงๆอะ เอ้ยมันมันมีผลกระทบกับโลกจริงๆ ตัวอย่างแบบโควิดที่ผ่านมาอย่างเงี้ย หลายบริษัทอาจจะไปไม่รอด แต่โลจิสติกรอด ยกตัวอย่างให้ดูก็คือพวก ขนส่งอาหาร GrabFood ไลน์ แมน นู่นนี่นั่นอ่ะ ซึ่งอันเนี้ย มันโตด้วยออนไลน์ด้วย คือหนึ่งคนเริ่มไม่ออกจากบ้าน พอออนไลน์โตปุ๊บ การขนส่งโตตาม พอการขนส่งโตตามปุ๊บ อ่ะพอมีคนวิ่ง Grab มากขึ้น ฝ่ายบริหารต้องมี ซึ่งฝ่ายบริหารอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้ ณ ปัจจุบันบริษัทผมมาเป็นบริษัทจัดจำหน่ายเก้าอี้นวดไฟฟ้า ซึ่งถามว่าช่วงโควิดได้รับกระทบไหม แรกๆกระทบ แต่พอเราเริ่มทำออนไลน์ปุ๊บ เรามีการขนส่งที่เร็วขึ้น โลจิสติกที่ดีขึ้น ลูกค้าได้สินค้าไวขึ้นปุ๊บ บริษัทอยู่รอด เรารอด ยิ่งถ้าเราขนส่งได้ดี อืม ต้นทุนลด กำไรเพิ่ม โดยที่เราเหนื่อยเท่าเดิม อ่ะมุมมองนะ มุมมองก็คือเก้าอี้หนึ่งตัวเงี้ย ถ้าผมขายกำไรหนึ่งร้อยบาท ถ้าสมมติผมอยากได้กำไรสองร้อยถ้ากับผมต้องขายเพิ่มสองตัว ต้นทุนเพิ่มสองเท่า ขนส่งเพิ่มสองเท่า ถูกไหม แต่ว่าถ้าเราลดโลจิสติกล่ะ เราขายเท่าเดิม แต่ ลดต้นทุนไปยี่สิบบาท เราได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตัว ถูกไหมทำให้ไม่ต้องขายเหนื่อยเพิ่มด้วยตัวหนึ่ง เหนื่อยเปล่าๆ โลจิสติกคือการทำงานที่สบายมากขึ้น แต่ต้นทุน ลดลงกำไรเพิ่ม เนี่ยโลจิสติก ปัจจุบันโลจิสติกโตไวมาก แต่คนที่เข้ามาดูแลสายนี้จริงๆอ่ะน้อย ซึ่งถ้าฝาก น้องๆโลจิสติกหรือคนที่กำลังจะเข้ามาเรียนสายโลจิสติกเนี่ย โลจิสติกเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับในอนาคตและต่อๆไป เพราะว่ามันจะมีหลายๆปัจจัยในการทำให้รู้ว่าโลจิสติกเนี่ยจะอยู่กับเราไปอีกนาน ก็ถ้าให้ฝากถึงน้องๆนะครับ ปัจจุบันถ้าเลือกเรียนโลจิสติกอย่างเงี้ย ก็พี่ก็ยังแนะนำเป็นโลจิสติกของสวนสุนันทามีใบ certificate ให้ ทั้งการอบรม Excel สินค้าอันตรายอื่นๆ อีกมากมาย ประมาณคือปัจจุบันน่าจะมีถึง เจ็ดแปด ใบแหละ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ ถ้าเป็นมหาลัยอื่น หรือว่าโลจิสติกที่อื่นเนี่ย คุณจบไปพร้อมใบปริญญาหนึ่งใบ แต่ถ้าเป็นที่สวนสุนันทาเนี่ย คุณจะได้ใบปริญญาหนึ่งใบ certificate อีกตามที่น้องสอบ ซึ่งอันนี้ถามว่าเป็นข้อดีไหม แข่งขันกับชาวบ้านได้ ใช้คำว่าชาวบ้านเลยนะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าโลจิสติกอะมันมีหลายสายหลายแขนง ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถไปแข่งขันกับคนอื่นได้ดีกว่าเวลาสอบสัมภาษณ์หรือว่าการทำงานจริง และมันเป็นความรู้ที่ติดตัวไปไม่เสียหาย ฝากถึงน้องๆนะครับ พี่อยากให้น้องๆเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยราชภัฏอันดับหนึ่งของประเทศครับ